กราบสวัสดีค่ะ FC ทุกท่านนงถนอมศรีปทุมบาลนะคะ ไม่เจอกันนานคิดถึงจังเลย <laughs> อารมณ์ดีนะวันนี้ อารมณ์ดี จมให้สามีนะคะ FC กราบสวัสดีนะคะ FC ทุกท่านนงถนอมศรีปทุมบาลนะคะ วันนี้เนี่ย มาเจอกันนงอยากจะทำคลิปซะหน่อยไม่ได้ทำหลายวันแล้ว นะคะ ก็ในการไลฟ์สดเนี่ยก็ไม่ได้ไลฟ์ในลักษณะปกติเนาะเมื่อวานนี้มีโอกาส ได้ทำบุญกับ ร่วมทำบุญนะคะในงานผ้าป่าของครอบครัว นะคะ ซึ่งมีโอกาสที่จะได้เจอกับพระอาจารย์มหาวิเชียร ซึ่งท่านเป็นพระอาจารย์ที่ก็ถือว่ามีชื่อเสียงระดับประเทศ นงก็เลยอยากจะขอความรู้ก็ท่านก็ได้อนุเคราะห์ให้ความรู้ มานะคะเราก็รู้สึกยินดีมีความสุข ที่ได้มีโอกาสได้ทำบุญนะคะสำหรับวันนี้เนี่ย การทำบุญก็จบสิ้นลงนงก็เลย กลับมาสู่โหมดปกติของเรานะคะก็คือว่าเราได้มีโอกาสที่ตรงนั้นเจ๊ก๋วยจั๊บอยู่ตรงนั้นโทษนะคะ แบ่งกันไปเลย2ถุงค่ะ มีโอกาสที่จะ ได้ฟังเรื่องราวของกลุ่มพวกเรานะซึ่งเป็น ปกติของพวกเราว่าวันนี้เนี่ยมันเกิดเรื่องอะไรขึ้นเนี่ยวันนี้เมื่อวานนี้นงได้ฟังความเห็นแย้งจากคลิปของท่านทนายอุทัยนะพี่ชายพี่อุทัยนะ ก็มีความรู้สึกว่า คือได้ฟังแค่คลิปแรกแต่เมื่อเช้าเนี่ยกลับมาฟังอีกครั้งหนึ่งกับจากช่องแอดหนิงเนี่ยนะคะนงก็รู้สึกมีความรู้สึก มีความสุขอะ ทำไมถึงมีความสุขล่ะคะเพราะอะไรคะ ก็คือว่าฟังความเห็นแย้งแล้วเนี่ยคือ นั่นคือมุมมองแล้วสายตาของท่านนะคะท่านซึ่ง เป็นผู้ พิพากษาเนาะซึ่งเราก็ให้ความเคารพไม่ว่าจะเป็นผู้พิพากษาท่านไหนเราให้ความเคารพ ทุกๆท่านนั่นเป็นมุมมองซึ่งนงไปฟังในช่องของแอดหนิงนะแอดหนิงก็โอ้โหดีใจจังเลยอ่ะมุมมองเนี่ยที่ท่านทำความเห็นแย้งมามันสอดคล้องกับที่เรา YouTube ทั้งหลายเนี่ยนะคะตั้งข้อสังเกตมา ร่วมจะ3 ปีนะคะ ซึ่งนงเชื่อว่าเพราะว่า แอดหนิงหรือว่าพี่อุทัยหรือว่า ไม่ว่าใครก็ตามที่มาวิเคราะห์ในเรื่องของคดีความเนี่ยทุกคนมันก็จะไม่ทิ้งมันไม่ได้ไปจากประเด็นที่ทุกคนตั้งข้อสังเกตนะคะแม้บางท่านไม่ได้จบกฎหมายมา แต่ว่าจากการที่ว่า ได้ฟังพยานหรือฟังเรื่องราวของ คนที่มีส่วนเกี่ยวข้องแต่ละคนเนี่ยต่างคนก็ต่างจับมาเป็นข้อสังเกตซึ่งทนายนงกับพี่นพเองเนี่ยมาหลังเพื่อนนะคะนงมาก็ประมาณ แค่1 ปี ซึ่งในรายละเอียดที่ท่านผู้พิพากษาหัวหน้าศาลเนี่ยท่านทำความเห็นแย้งไว้ในเรื่องของระยะเวลา แล้วก็ในเรื่องของการเบิกความในเรื่องความ สอดคล้องในเรื่องความน่าเชื่อถือเนี่ยมันเหมือนกับว่าตรงใจ พวกเรานะคะมันตรงใจซึ่งเราก็มีความรู้สึกดีใจว่า ท่านผู้ที่เป็นผู้จะดำรงความยุติธรรมหรือท่านเป็นผู้ อยู่ในกระบวนการยุติธรรมซึ่งท่านได้ทำหน้าที่ตามที่พระธรรมนูญให้อำนาจหน้าที่ไว้ ซึ่งท่านเหล่านั้นเนี่ยไม่ได้มีเคยไม่ได้ท่านไม่ได้รู้จักกับพวก YouTube หรืออะไรเงี้ยทั้งสิ้นท่านดูในสำนวนคดีเท่านั้น มันทำให้เรามีความรู้สึกมีความหวังแล้วก็ เราเชื่อว่าสิ่งที่เราติดตามมาเนี่ยนะคะมันจะนำไปสู่ สิ่งที่มัน สิ่งที่ดีเอาอย่างเงี้ยนะคะสำหรับเราเนี่ยเรามีความรู้สึกดีใจนะคะฟังอย่างนั้นนี่มันเหมือนมีความหวังนะคะมีความหวัง แล้วก็ในมุมมองของทั้งสองท่านเนี่ยนะ มันก็จะตรงกับที่ทางทนายได้เคยพูดไว้เหมือนกันไม่ใช่ว่าคือมันมีอยู่จุดหนึ่งที่ว่า ทางเราทางทนายนงเนี่ยนะคะกับพี่นพเนี่ยก็ได้บอกว่าเอ้าถ้าคนเราเนี่ยนะหนึ่งเรื่องมูลเหตุจูงใจนี่เป็นประเด็นสำคัญที่ท่านอธิบดีเนี่ยได้นำมาต่อยอดได้นำมาเพิ่มเติมเพราะว่าท่านอธิบดีผู้พิพากษา ศาลอุทธรณ์ภาค 4เนี่ยนะคะท่านเห็นพ้องด้วยกับคำ ของหัวหน้าศาลแล้วเติมเข้าไปอีกในเรื่องของมูลเหตุจูงใจซึ่งทุกคนเนี่ยเราในฐานะเป็นทนายเนี่ย ก็จะต้องการทำอะไรทุกอย่างเนี่ยถ้าไม่มีมูลเหตุจูงใจเนี่ยมันไม่สามารถที่จะ ไปวิเคราะห์ไปในเชิงอย่างคือกรรมเป็นเครื่องแสดงเจตนาถ้าไม่มีมูลเหตุจูงใจแล้วคนจะทำไปทำไมส่วนนี้นี่สำคัญมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ทางโจทก์เนี่ยจะต้องนำเสนอต่อศาลเนี่ยไม่ว่าจะเราไม่ได้อยู่ในฐานะที่เราจะเป็นโจทก์หรือโจทก์ร่วมเนี่ยนะคะแต่สิ่งที่จะต้องเสนอต่อศาลก็คือมูลเหตุจูงใจ โดยปกติต้องมีค่ะเพราะว่าคนจะทำอะไรก็ต้องมีมูลเหตุจูงใจซะก่อน แล้วก็เมื่อมาฟังความเห็นแย้งแล้วเนี่ย เราจะเห็นว่า หนึ่งจะไปคือหนึ่ง ไอ้ที่ทนายนงเห็นเองเลยนะคะว่าสิ่งที่เราเห็นนะคะ คือถ้าเรื่องนี้เนี่ยอันนี้คิดเองไม่ได้เกี่ยวกับคนอื่นถ้าเรื่องนี้เนี่ยไม่ได้มีใครทำอะไรให้น้องเสียเนี่ยถ้ามีคนคนหนึ่งต้องมารับ เคราะห์ จาก อะไรก็ตามเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่ แย่มาก เพราะว่าจากหนึ่งการขมวดของความเห็นแย้งเนี่ยก็จะมีลักษณะที่ว่า ลักษณะของบาดแผลเนี่ยไม่ได้ถูกกระทำให้เสียชีวิต แล้วก็ การที่จะไปจัดท่าจัดทางหรือการอะไรตามข้อกล่าวหาของโจทก์เนี่ย มันดูไม่สมเหตุสมผลไอ้ตรงนี้เนี่ยทางเราเนี่ยมีความรู้สึกเห็นพ้องอย่างมากแล้วเราก็ นงก็อยากจะกราบขอบพระคุณ สถาบัน ศาลสถิตยุติธรรมนะคะที่เราเชื่อมั่นว่าจะเป็นที่พึ่งของประชาชนเสมอนะคะ สำหรับวันนี้เนี่ยนะคะนงอยากจะให้ FC เนี่ยได้ ฟังเรื่องราวเกี่ยวกับ ความเห็นแย้งให้ดีนะคะ แล้วเราจะเห็นเรื่องราวบริบท แล้วคนที่เป็นฝ่ายที่ด่าจำเลยอยู่ณเวลานี้เนี่ยถ้าได้ฟังสิ่งที่ท่านชี้มาในความเห็นแย้งเนี่ย อาจจะมีความรู้สึกว่า เราควรที่จะต้องรอไหม รอคำพิพากษา ในศาลที่สูงกว่า ซึ่งคำพิพากษาของศาลเนี่ยถ้าท่านได้ทำอย่างดีแล้วเนี่ย มันจะคือทุกคนจะสามารถยอมรับได้มันต้องมีเหตุผลมันต้องมีอะไรมาสนับสนุนข้อที่ท่านจะพิพากษาส่วนในครั้งนี้เนี่ยเราไม่เห็นคำพิพากษานะคะทางทนายนงยังไม่เห็นคำพิพากษาว่าที่ท่านวินิจฉัยมานั้นเป็นอย่างไร เราก็นงก็พูดเท่าที่เราได้รับฟังนะคะ สำหรับวันนี้เนี่ยนงก็อยากจะแสดง มีความรู้สึกสบายใจอุ่นใจแล้วก็มีความหวังนะคะ เราก็หวังว่าบุญกุศลที่เราได้ทำมา ในวันนี้แล้วเมื่อวานเนี่ยก็จะเป็น พลวัตปัจจัยทำให้ประเทศไทยของเราเนี่ยอยู่เย็นเป็นสุขทำให้ ความยุติธรรมหรือ กระบวนการต่างๆอยู่ในสิ่งที่มันควรเป็นนะคะสำหรับคลิปนี้นงขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ